กี้เฮาได้เก๊าข้าวเม่าไอ้เนาะ ลูกดอยมา เฮาจะมาทำข้าวเม่า ต๋อนนี้เฮามาเริ่มโบ๊ะมะป๊าวกั๋นก่อนเนาะ บ่ นี่เปิ้นฮ้องว่ามะป๊าวห้าวเอ้ยนะ อันเปิ้นสุกจะอี้ วิธีใหม่เนาะ เฮาได้วิธีมาต่าง โอ้ย ไม่ออก อี อึด นี่ นี่นะ
หัวมันนะ ถ้าหัวมันออก
ถ้าหัวมันออกมันก็สวยละไอ้ว่ะ โอ๊ย มันไม่อยู่เลย เดี๋ยวตั้งหัวมาตีนตั๋วเก่าแล้วเนี่ย นี่ แล้วก็ม้างอี้นะ โอ๊ย โอ๊ย หัวเข่าหัวแล้วว่าแล้วนะ
นี่ มีแล้ว หยุดก่อน มึงก็แต่งดึงหมู
ต่อยเอา
โอ้ย ได้
ต่อยเอา ต่อยเอา
เดี๋ยวก่อน กินตะลีบ นี่
เนี่ย แต่ง
โอ้ บ่หาแป๊ก แล้วบึดเฮาจะไปเป๋นหยังก่อ แม่เบี้ย แม่เบี้ยขูดบ่าเป้า เฮาไปเป๋นแม่เบี้ยขูดบ่าเป้านะเจ้า เคยหันก่อ
อันนี้หมากั้นเตา
เดี๋ยวเฮาใส่สบายเหียเนาะ ใส่สบายแล้วกั๋นนะ อี้ไหน <laughs> เนี่ย กูเห็นบ่ได้นะเจ้า <laughs> เบี้ยบ่เบี้ยบ่ฮู้เฮ้ย ออกแล้วใช่ไหม ใผได้ไปขัดผิวของเจ้า สวยงามเลยนี่นะ จะหัดหัด เจ้าก็เจ้า จะหัดหัด ไม่ออกอะ เฮ้ย สุกหลอดเนาะ มันไม่มากเว้ย เฮ้ย เอ้ย มาบ้านปูนี่มีครบนะเจ้า ถ้าบ้านก้อยนี่ แม้แต่หม้อไอ้ก็ ไอ้ข้าวนึ่งข้าวยังบ่มีเลยนี่ ซื้อกะละเฮาก็นึ่งหม้อหุงข้าวนะเจ้าเนาะ หมดพอดี เฮากิ๋นอิ่ม <laughs> เดี๋ยวว่ามา เออ ไปแต่เจ๊าแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้ว โอเค คอมพลีทแล้วค่ะ เรามาเจอกันใหม่ตอนเฮาขูดมะพร้าว <laughs> เจ้า